จ้าพี่น้อง ตอนนี้ เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง มาออกบ้านมาแต่มื้อเช้าเลยเนาะแล้วก็กลับเข้าไปในบ้านอีก แล้วบัดทีนี้ กินข้าวแลงแล้วก็เลย ออกมาส่องเบิ่งเห็ดพี่น้อง อัน อิหยังล่ะเขาเอิ้น ย้านมันอันนั้นแหมจ้า มาส่องเบิ่งว่ามันแห้งบ่ มันบ่มีน้ำเนาะโอ้ยพี่น้องหม้องนี้นะ ที่จริงน่ะ มันงามแฮงมึงดูล่ะว่าสิบ่เก็บแล้วว่าซั่น มันกำลังแห้งจ้า บัดทีนี้พอมาเบิ่งอัน อันพยากรณ์อากาศเนาะ ฝนบ่มีจ้ะพี่น้องฝนเลื่อนแล้ว เลื่อนไปโอ้หลายมื้อ เป็นอาทิตย์ ก็เลยเก็บเอานาง ก็เลยเก็บจ้าพี่น้อง จ้า จ้าพี่น้องต่อจ้า ตอนนี้ก็สิสองทุ่มแล้วพี่น้อง โอ้ยว่าสิบ่เอาว่าซั่นเบิ่งจ้ามันเริ่มแห้งแล้วเห็นบ่นี่มีฮอดอัน นกตาย อันซากนกตายที่ตายแต่โดนแล้วจ้าพี่น้อง จ้า คันว่าเอามือนี่ก็โอ้เสียดาย มันต้องแห้งขอบคอ พวกน้อยๆเกิดมานี่ บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง น้ำหมดก่อน จ้า อืม จ้าพี่น้องโอ้ ผู้ใดสิบ่เอาเนาะเพิ่นเต็มอยู่ จ้ะ นี่ ป่านี่ว่าจะไม่ผิดหวัง จักเทื่อ แต่หม้องสิผิดหวังก็คือหม้องฝนบ่ตกจ้ะพี่น้อง โอ้ต่อจ้ะพี่น้องนี่ ได้เอาหมดแล้วน้อยๆนี่ๆ จ้ะ โอ้ยแต่ตัวมันแห้ง แห้งคักพี่น้อง จ้ะ ทั้งใน ไปเอาละหมู่หนึ่งบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิยาวโพดเนาะ มาแป๊บเดียวไม่ขี่จักรยานเล่น จะเต็มถุงอีกแล้ว มาเด้อจ้ะผู้ใด ผู้ใดสิเอา มีดก็บ่ได้เอามาจ้ะ ขาก็บ่ได้ปาด นะพี่น้อง กำลังแห้งจ้านั่น ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้ว จ้าพี่น้อง ได้ไปแล้วมื้อนี้ละถังหนึ่ง ถังน้อยมันเป็นถังใหญ่หรอกว่า ถังสี จ้าน้อยแน่ๆน้อยหลายเราก็บ่เอาพี่น้อง ก็ได้ เบิ่งดูล่ะ พี่น้อง มันบ่ได้ใหญ่จ้ะนี่มันแห้งแล้วนี่ จ้ะเริ่มแห้งแล้ว เบาแว่งๆพี่น้อง นี่ อยู่เป็นเสียต่อไปนะสาว นี่ ตีตัวให้ มองนี่ดิ ขนาดทั้งในต้นบลูเบอร์รี่กัน แห้งจ้ะพี่น้อง พู้น เห็นบ่น้อ จ้ะ นี่ พู้นน่ะพี่น้องอากลากสินอยู่พู้น แห้งจ้ะนี่ ยังบ่ได้ใส่ถุงมืออยู่อย่ามีหยังตอดข้อยเด้อ จ้ะ พี่ แห้งจ้ะพี่น้อง แม่นหมดจ้ะพี่น้องนี่ แม่นหมด ก็มาหาดูจะเป็นหยังคือบ่เห็นเนาะ ก็ได้ปล่อยให้มันแห้งเนาะพี่น้อง จ้ะ อากลากอยู่โอ้ยรถบ่ได้ขี่เข้ามาในนี่ เขาบ่ให้ขี่เข้ามาจ้ะ เจ้าหน้าที่บ่ แม่ โอ้ยคันว่าออกก็จั่งใด จ้ะพี่น้องแม่นหมดเดือนนี่ อากลากเลย จ้ะ เดินเป็นแปลนพี่น้อง เยี่ยม ขนาดขี่จักรยานหานี่พี่น้อง บ่เอาจีน้อย แต่ก็บ่ได้ใหญ่ดอกเบิ่งทรง กำลังแห้งจ้ะ แต่ก็บ่ทันได้แห้ง แต่หม้องนี้นี่ เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง คือว่าโฟกัส นี่ กำลังแห้ง จ้ะพี่น้อง โอ้หลายจักสิเอาหม้องใดก่อน เอาหม้องนี้ก่อนเนาะ จ้ะ หม้องนี้ขี่ผ่านซุมื้อพี่น้อง แต่บ่เห็นมันจักเทื่อดอก พู้นน่ะ ป๊าดโธ่ อาจจะเห็นก็มาเห็นตอนสามทุ่มเนาะ มืดหลาย กำลังพอดีเก็บอีกต่างหาก โอ้ย หลายพี่น้อง คันว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ฝนตกนี่ ก็สิไปเก็บมันดอกจ้ะ แต่ที่จริงมันน่าจะแห้งไปเที่ยหนึ่งแล้ว ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ ป๊าดพี่น้องหลายคักอีหลีเดะ จ้ะ โอ้ย พู้นน่ะพี่น้อง โอ๊ย จ้ะ เต็มถุงหม้อล่อ สี่ทุ่มจะได้เมียบ่นี่ พี่จ้ะแม่นหมด คือเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเนาะว่าเดือนนี้เนาะเป็นตาออกแท้ว่าซั่น แต่ว่าก็บ่เห็นมันออกจักเทื่อ พี่จ้ะ ใจนั่งลบ ลบในที่สาว ว่าอยากบูมบุหรี่ได้อบัดนี้ จ้ะออมมา โอ้ หลายหลาย อันนี้จ้ะพวกนี้ ถ้าได้น้ำนี่ดอกใหญ่บักคักพี่น้อง นี่ ถึงนางสิจอดกันอยู่แบบนี้ก็สร้างเนี่ย นางก็สิอั่น ใหญ่คือเก่าพี่น้อง ออมมา ย่างเป็นวงกลม จ้ะ ผลพี่น้องกองหนึ่งเห็นว่าเนาะจ้ะ นั่นกองหนึ่ง นั่นกองหนึ่ง นี่กองหนึ่ง มีอย่างง่ายปะเนาะพี่น้อง บาทนี่ สองทุ่มครึ่งแล้ว ตายตาย จ้ะสองทุ่มครึ่ง ยังเก่งแกล้งอยู่พี่น้อง ที่มันแจ้งคนกับเขานอนดูดิ โอ้มุน นี่ล่ะ ขี่มาเมื่อกี้นี่ นี่ พี่น้อง โอ้ยดอกนี่ขายัง ตัน ความสุขเล็กๆน้อยๆจ้ะ พี่น้องมันจะเป็นประมาณนี้จ้ะนี่ ถ้ามันใหญ่หรอพวกมันจะได้ แต่นางคงสิบ่ได้ใหญ่พี่น้อง บ่มีน้ำให้นางกิน แห้งเลยบ่พี่น้อง แห้งขอบคอ โอ้ย จ้ะ อุ้ยแห้ง แห้งคักแห้งแน่พี่น้อง ที่ตัวนี้ จ้ะ มันแห้ง จ้ะแห้ง อันนี้ก็แห้ง หมู่นี้ก็สิเซาจอดแล้วพี่น้อง สามทุ่มแล้ว ขี่จักรยานมาเนาะจ้ะ เสียงรถคันนี้นำคนค่อยมาอีกละ ปื๊ด ปื๊ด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  ป๊าดบูมบุรีพี่น้อง เขามาโดกเถอะตัวนี้ มาขี่ใส่เตะ โอ้ย นก ก่อนจะกลับ จัดจะกับ นั่นกันพี่น้อง อืม แซ่บ คลิปนี้ก็ไว้สำหรับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ โอ้ย กำลังจะว่าฝากกดไลค์กดแชร์ พ่ออีก ก็อย่าเพิ่งกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องบาดนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดเลยพี่น้อง อืมอยู่ข้างหนทางจ้ะนี่ ลงไปประมาณห้านาทีสิบนาทีก็ฮอดบ้านแล้วจ้ะ เพราะว่ามันลงโน่นเนาะ แต่ตอนมานี่เว้ยพี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะพาก มองเมื่อกี้จะออกไปแล้วดิ โอ้ย อย่ามีเด้อ คลิปนี้ก็ไว้สักนิดเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าบ๊ายบาย